ดีค่ะคุณผู้ชม เช้านี้จะพามาดูเนี่ยค่ะ ต้นดอกพุทธรักษาค่ะ ดอกพุทธรักษาสีส้ม มีดอกสีส้มค่ะ โดดเด่นที่ลายใบ ลายใบจะสวยงามมากๆค่ะ เรียกว่าจะเป็นไม้ที่แบบว่าโชว์เฉพาะใบยังได้เลยค่ะ เสียง เสียงรถหน้าบ้าน เสียงดัง เสียงรถจะดังไปหน่อย ลมหนาวมาแล้วค่ะ ดูต้นไม้ ต้นใบเงินใบทองค่ะ อ่อนไหวดุกดิกดุกดิกค่ะ อันนี้เป็นต้นใบเงินใบทอง เป็นไม้มงคลค่ะ ไม้มงคล แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นลิ้นมังกร บ้านนี้ลิ้นมังกรเยอะมาก แล้วก็เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันแดงก็จะเยอะมากเช่นกันค่ะ นี่เลยค่ะ พลูด่างค่ะ พลูด่าง พลูด่าง ตอนแรกเขา เขาอยู่ข้างล่าง อันนี้จับขึ้นมาไว้ข้างบนก็เริ่ม เริ่มแตกพุ่มเป็น เป็นพุ่มสวยละ ตอนแรกก็จะไปเรื่อยอะค่ะ เขาเป็นพันไม้เลื้อยเนาะ พลูด่าง ก็จะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็จับขึ้นมาไว้อยู่บนชั้นเนี่ยค่ะ ชั้นคอนโดเนี่ยค่ะ ชั้นคอนโดเนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ อยู่ข้างล่าง แล้วนี่จะให้ดูค่ะ ไผ่กวนอิมค่ะ ไผ่กวนอิมเป็นไม้มงคลที่ปลูกติดบ้านไว้นานมากค่ะ มีติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะ ต้นไผ่กวนอิม ไผ่กวนอิมชอบมากๆค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะคุณผู้ชม ต้นลิ้นมังกรจะเยอะมากค่ะ มีหลายมุมเลยค่ะ ลิ้นมังกร เพราะว่าปลูกง่าย ดูแลง่ายค่ะ ปลูกง่าย ดูแลง่าย เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ดอกจะสีส้ม สีส้ม เสียงนก เสียงนกดังมาก เสียงนกดังมาก โอเคค่ะ วันนี้ก็คือพาคุณผู้ชมมาดูไม้ประดับไม้มงคล แล้วก็ว่านต่างๆ อีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะ อีกมุมหนึ่งของบ้าน